อยู่ห้องเย็น
ครับ
เขาไอซียู
อยู่ในห้องเย็นๆนะสิบเอ็ดคืน
อ่าสิบเอ็ดคืนตัวตัวที่แข็งหมดแหละ
ไม่มีเครื่องอะไร
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีนอนเฉยๆ
ไม่มี ก็สรุปผลว่าสิ้นแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องจริงอ่ะคืออยู่โรงพยาบาลแต่หลวงปู่บอกว่าไปเจออะไร
ใช่ พวกมาร
ครับ
พวกพูดผีปีศาจตะโกนลงมาใส่ให้เราบอกให้เข้าตรงนี้นะ
มาทางนี้
เออก็จะเหมือนเหมือนกับภูเขาเม็ดน้ำผานะคือทุกคนที่ไปเนี่ยคือตายหมดแล้ว
หมอที่โรงพยาบาลตกใจกันใหญ่เลยหลวงปู่ฟื้น
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นข่าวเขาก็ปิดกันนะเขาปิดข่าวไป
ครับ นะครับจริงๆแล้วผมก็ได้มีโอกาสมากราบหลวงปู่เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์ที่เรียกว่าสูงใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของเมืองไทยสวยงามมากครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอหลวงปู่โทนนะครับหลวงปู่ก็ได้เล่าให้ฟังเรื่องราวของที่มาการสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ก็มีความสนใจวันนี้ก็เลยกลับมาหาหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลวงปู่ครับต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงว่าขออนุญาตนั่งบนนี้ นะครับเพราะว่า <laughs> ครึ่งศตวรรษแล้ว ชีวิตผมเนี่ยฮะ ก็นั่งข้างล่างนานๆอาจจะเมื่อยฮะต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงนะครับหลวงปู่ครับตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่บอกว่าท้าวเวสสุวรรณมาเจอในนิมิตในฝันตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะหลวงปู่
คือมันเป็นอย่างนี้โยมก็พอดีมันเกิดอาตมานี่ป่วยป่วยแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ปราจีนบุรีนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ตอนนั้นหลวงปู่ป่วยอาพาธเป็นอะไร
ป่วยป่วยคือไปเราไปที่วัดแม่นางปลื้มอยุธยา
ครับ
แล้วพอพอมีงานพุทธาภิเษกแล้วกลับมาไม่รู้ไปติดเชื้ออะไรไม่รู้เขาก็ส่งเข้าโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ก็อยู่ได้อยู่โรงพยาบาลได้สักแปดวัน
ครับ
ภาษาเราก็เรียกว่า สิ้นหรือมรณะนะ
เอ้า
ก็ถือว่า สิ้นสิ้นที่โรงพยาบาล
สิ้นที่โรงพยาบาลคือนอนอยู่แปดวัน
แปดวันคือรักษา
รักษาแล้วก็
แล้วตอนนี้ก็เขาก็ถือว่า มรณะ จบ
คุณหมอบอกอย่างนั้นแล้วโอ
ประมาณนี้แหละ
้
แล้วก็อีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าอย่างนั้นเอาไปพิสูจน์ก่อนว่าที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพเขาก็เอาไปที่กรุงเทพไปไป
จากปราจีนนะ
จากปราจีนไปกรุงเทพ ก็อยู่คืนหนึ่งก็สรุปผลว่าสิ้นแล้วเขาก็ แจ้งมาที่วัด
ครับ
บอกว่าศพน่าจะออกจากนู่นประมาณสักบ่ายๆจะถึงนี่ประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นประมาณนี้นะ
ครับ
ตอนนี้เขาเล่าให้เราฟังนะแต่เราไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
เราไม่รู้เรื่องแต่อยู่ตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลที่ปราจีนบุรีแล้วนั่นแหละเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะฉีดศพประมาณนี้นะ
ก็คือปกติคนเสียชีวิตก็จะต้อง
เขา ฉีดศพ
ฉีดศพ
ตอนนี้บังเอิญว่าก่อนประมาณสักเก้าโมงเนี่ยประมาณสักเก้าโมงก่อนจะฉีดศพเนี่ยมันมีพระองค์หนึ่ง
ครับ
จีวรสีกักๆแล้วก็ผมขาวๆหน่อยก็ขึ้นไปหาหมอก็บอกว่าอย่าฉีดศพพระองค์นี้นะหมายถึงเรา
เอ้า
ไปไปคือคือคือไปพบหมอ
มีพระองค์หนึ่ง
พระอ่า
ผมขาวๆ
ใช่
ใส่จีวรสี
กักๆหน่อยอายุประมาณสักหกสิบไม่เกินเจ็ดสิบ
กักๆหน่อย ขึ้นไปหาคุณหมอ
อ่า
ท่านนั้นนะฮะที่กำลังจะฉีดศพนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
บอกว่า
บอกว่าอย่าฉีดศพพระองค์นี้นะเขาก็นึกว่าพระองค์นี้มาจากไหนเขาก็ไม่รู้เพราะพระป่วยมีหลายองค์
เอ้า ครับ ครับ
คนก็ไปเยี่ยมกันโรงพยาบาลนะนะ
ครับครับ
ตอนนี้ สรุปแล้วเขายังไม่ฉีดศพพอดีมันมีโยมได้ข่าวหลายคนว่าเราสิ้นแล้วไปอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็ไปเยี่ยมกัน พอดีเกิดมี โยมท่านหนึ่งท่านเป็นนายแพทย์เคยสอนที่จุฬาท่านก็สนิทกับเราทานเคยเคยมานั่งสมาธิมาฝึกอะไรที่วัดเนี้ย
ครั่บ ครับครับ ครับ
ท่านก็ไปเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลก็ไปเจอกับหมอที่ที่จะฉีดศพเราเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ท่าน
ครับ เอ้า
เออ
บังเอิญ
พอ หมอที่จะฉีดศพเนี่ยเล่าให้
ครับ
คุณหมอที่ไปเยี่ยมศพเราเนี่ย
ครับ
ฟัง
ครับ
คุณหมอที่ไปเยี่ยมบอกว่าอย่าเพิ่งฉีดได้ไหมเอาไว้สักคืนก่อนก็ตกลงกันเลยตรงว่าเอาไว้สักคืนก็เลยแจ้งมาที่วัดว่าอย่าศพจะไม่มาวันนี้
ครับ
ก็เลยเอาไว้คืนหนึ่ง
ไว้ในไหนฮะปกติต้องไว้ในห้อง
มันมันคือมันมันไม่ใช่ห้องดับจิต
เป็นห้องคนไข้
เป็นห้องเย็นประมาณนั้นนะ
เออหลวงปู่แล้วพอหมอบอกว่าไม่อยู่แล้วเอาไปอยู่ในในห้องเย็นๆน่ะ
ตอนตอนนั้นเราเราไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ก็อยู่ อยู่ก็เริ่มจากวันแรกจากคืนหนึ่งเป็นคืนสองอยู่แล้วสิบเอ็ดคืน
สิบเอ็ดคืน
อ่าสิบเอ็ดคืนเช้าเก้าโมงเช้ากับสี่โมงเย็นก็จะให้พยาบาลไปดู
ครับ อยู่ในห้องเย็นๆนะสิบสิบเอ็ดคืน
อ่าสิบเอ็ดคืนตัวตัวที่แข็งหมดแหละ
ไม่มีเครื่องอะไร
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีนอนเฉยๆ
ไม่มีอ่าใช่
แต่พยาบาลเนี่ยเข้าออกดูทุกวันเอ๊ะเป็นยังไงบ้างหลวงปู่เป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่าตอนนี้พอเสร็จปุ๊บวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
อยู่สิบเอ็ดคืนเนี่ย
ครับ
พยาบาลก็ไปตามที่หมอสั่งทุกวัน
ครับ
ก็บอกว่านิ้วมือขวาเลยกระดิก
ยังกระดิกอยู่
เออเฮ้อกระดิกกระดิกปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย พยาบาลก็เลยมาบอกหมอหมอบอกคือเหรออย่างนั้นหมอเข้าไปดู
ครับ
ก็เลยเอาเราออกจากห้องเย็นเนี่ยมาไว้ห้อง ไอ ซี ยู
ไปเห็นวันหนึ่งกระดิกนิ้วก็เลยเอากลับมา ไอ ซี ยู ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
พอกลับมา ไอ ซี ยู ปุ๊บได้เครื่องช่วยหายใจได้นู่นได้นี่
เขาก็เอาผ้าเอาผ้าไฟฟ้าเนี่ยคุมเราแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทำให้อุ่นน่ะ
ครับ ครับ
ทำให้ขยายทำให้แล้วเขาถึงปั๊มเราขึ้นมาใช้เวลาประมาณสัก
ครับ
เป็นสิบชั่วโมงเลย
รอ
เออ ก็ตอนตื่นขึ้นมานะตอนตื่นขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยตามลืมไม่ได้
ครับ
ตามแข็ง
ครับ
มันแต่ ประสาทเข้าหูเหมือนลมเข้าหูหมดแล้วแต่ตะกดิกตัวไม่ได้ตัวมันแข็งเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
ครับ
เราก็ไม่รู้เราอยู่โรงพยาบาลกับอยู่ที่โรงพยาบาลนี่เราก็ไม่รู้นะ
ครับ
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะเราลืมตาก็ไม่ได้ได้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงผู้คนพูด
ครับ ครับ
ก็คือพวกหมอพวกพยาบาลนะ
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ห้อง ไอ ซี ยู
ครับ
สรุปแล้วเขาก็ดูแลเราอยู่ในห้อง ไอ ซี ยูสี่วัน
ครับ สี่วัน
เอออยู่ห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู สี่วันเขาก็เอาเรามาไว้ ห้อง พิเศษเขาให้น้ำเกลือให้น้ำให้ยาให้อะไร
ครับครับ ครับครับ
แต่ไม่หมดแล้วเขาย้ายไปอยู่ห้องพิเศษเข้าที่ปกติ
ครับ
ลืมตาได้
ตอนนี้หลวงปู่ฟื้นแล้วนะหมอที่โรงพยาบาลตกใจประชาชนชาว
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ใช่ใช่
ประจันตคามก็ตกใจกันใหญ่เลยหลวงปู่ฟื้น
ใช่ ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นข่าวเขาก็ปิดกันนะเขาปิดข่าวไปนี่เรารวมแล้วทั้งอยู่อยู่ห้องเย็น
ครับ โอ้ ครับ
กับ ไอ ซี ยู
ครับ
รวมแล้วนี่ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวัน แต่ในความรู้สึกหลวงปู่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะไม่รู้สึกอะไรเลยมารู้สึกตอนลืมตาเท่านั้นหลวงปู่แล้ว ที่บอกว่าพอลืมตาขึ้นมา จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องจริงอ่ะคืออยู่โรงพยาบาลแต่หลวงปู่บอกว่าไปเจออะไร
ใช่ เราเราไม่พูดถึงว่าลืมตาแล้วเจออะไรเราไม่ได้พูดตรงนี้แหละ
ครับครับ
ไอ้ไอ้ลืมตาเนี่ยเราลืมตาปุ๊บเราไม่ได้ไปเจอหมอหรอกไม่เจออย่างอื่น
อันนี้เล่าให้ฟังได้ไหม
อันนี้คือคือสิบเอ็ดวันนั้น สิบเอ็ดวันนั้นเยอะเออสิบเอ็ดวันนั้นที่เรานอนอยู่ในห้องห้องเย็นนะ
<laughs> อ๋อไอ้สิบเอ็ดวันนั้น อ๋อสิบสิบ
อันนี้ไอ้สิบเอ็ดวันนั่นแหละคือเราไปเจออะไรนี่มากมากมายมันหลายเรื่อง
ที่นิ่งอยู่สิบเอ็ดวันนั่นน่ะ
อ่า
ไปนู่นไปนี่มากมาย
อ่า แต่เราไม่รู้ว่าเรานอนอยู่ร่างกายเรามันนอนอยู่ในห้องนี้
ครับเล่าให้ฟังหน่อยหลวงปู่ สิบเอ็ดวันนั่นน่ะไปไหนมามั่ง
เอาตรงวันแรกก่อน โรงพยาบาลเนี่ย เราขึ้นไปเนี่ยมันเป็นลิฟต์
ครับ
ลงมันต้องลงลิฟต์ตอนนั้น
ถูกต้อง
วันนั้นแล้วเราไปเราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะแต่ตอนนี้มาพูดถึงเรื่องสภาวะอารมณ์หรือดวงจิตหรือวิญญาณอะไรที่มันง่ายๆมันเป็นอย่างนี้
ครับ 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 ฮะ
<coughs> ไม่มีคนพาพาเราไปพาเราลงลงลงจากลงจากตรงนี้แหละลงมาเหมือนลงลิฟต์เลยนะ
ครับ
ลงมาปุ๊บเขาก็พาเราไปไปสองคน
หน้าตาเป็นไง
เขาเขาเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายธรรมดาประมาณสักสี่สิบกว่าๆอยู่
ครับ
ประมาณนี้
แต่งตัวยังไงหลวงปู่
ก็แต่งตัวคนไทยๆเรานี่แหละ
เสื้อผ้าปกติ
เออเออปกติปกติ
ปัจจุบัน ยุคปัจจุบัน
ชายชายปัจจุบัน
นุ่งกางเกงใส่เสื้อเออครับ
ธรรมดาธรรมดา พาเราไปพาพาก็เดินไปตาม นั่นมันคล้ายๆมันเป็นทางเหมือนทางอบตประมาณนี้แหละ
ถนนลูกรัง
เออถนนที่เขาเทปูน
อ๋อเทปูนฮะ
เออแต่มันมันมีมันปลูกต้นไผ่ไผ่ไผ่น้ำเต้าข้างๆเป็นแล้วก็เดินไปไปด้วยสองคน
ครับ ครับ สวยงามนะ
มันก็ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ย
ครับครับ
ข้างๆเป็นนาเป็นทุ่งนาเป็นอะไรประมาณนี้
ครับ ครับครับครับ
ก็พาเราไป
ครับ
แล้วก็ไปจนในที่สุดก็ก็ไปตรงตรงมุมนั้นก็บอกว่าเข้าตรงนี้นะมีคนรออยู่ แต่ไม่ใช่คนที่พูดนะแต่แต่มีเสียงสะท้อนลงมา
ครับ
แล้วก็เฮ้ยมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งมันตายอยู่กลางทุ่งนาแต่ไม่มีคนชุดขาวอยู่บนต้นไม้ ตะโกนลงมาใส่ให้เราบอกให้เข้าตรงนี้นะ
มาทางนี้
เออที่จริงถนนมันมันตรงไปมันมีอยู่แต่บอกให้เข้าตรงนี้นะพอไปปุ๊บคนที่พาเราไปจากที่โรงพยาบาลเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละคือสรุปแล้วคนไปจากโรงพยาบาลกับเราไม่ได้คุยกันเลย
นำอย่างเดียว
นำนำอย่างเดียวไม่คุยแล้วไปถึงนั้นเราก็เข้าไปตรงนั้น
ครับ
นั่นแหละนี่คืออีกส่วนหนึ่งนะ
ครับ
เข้าไปแล้วก็ไปเจอคล้ายๆมันเป็นถ้ำ คล้ายๆมันเป็นถ้ำแต่ไม่มีเพดานนะแต่มี
มืดมืด
มันไม่มืดอ่ะก็เหมือนอย่างเราอยู่ห้องอย่างนี้แหละแต่ไม่มีหลอดไฟ
ครับ
ตอนนี้ก็มีพระอยู่ถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะมีมีพระเถระอยู่หลายรูปมีพระองค์หนึ่งที่หันหลังพระองค์นั้นเป็นคนกำลังเทศแต่เราจำไม่ได้ว่าท่านเทศเรื่องอะไรแต่มาจำได้สุดท้ายว่า
ครับ
คนประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขเป็นพูดอย่างนี้
อืม
พระเหล่านั้นก็กราบก็จบรายการนี้ไปแล้วก็จบแล้วก็เสร็จ
ออกจากถ้ำ
เออพระที่ฟังท่านอยู่วันสักสิบกว่ารูปเลย
ครับ
พระเหล่าที่ออกไปจำว่าเราจำมาจำได้เขาคงเป็นหลวงปู่ทวดด้วย
โอ้เป็นพระเกจิที่ว่าอยู่อยู่ด้วยทีแรกนะอ๋อ
เออที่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 ออกไปที่ออกไป เราจำหมดนั้นก็เราเราก็จำได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ในนั้นก็มี
ครับ ครับ ครับ
คนอีกคนคนหนึ่งที่ว่าท่านเป็นฆราวาสที่เราเรียกว่าพิเศษนะ
ครับ
พิเศษแล้วก็บุคลิกเป็นคนนี่แหละ
ครับ
แต่เดินวนมาวนมาแล้วก็เข้าไปกราบกราบพระองค์ที่เทศแต่พระหมู่นั้นออกไปหมดแล้วเหลือพระองค์เดียวกราบปุ๊บเรารู้แล้ววิธีกราบกราบยังไง
ครับ ครับ
ไม่ใช่เหมือนกราบเหมือนเราทุกวันนี้เขามีวิธีกราบ
ครับ
เราจำได้ เราเราก็ไปนั่งอยู่ข้างๆเขาเลยแหละตอนนี้
ครับ
พระองค์ที่ว่าเทศตอนนี้